Sony ครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ทุกคนไม่ใครไม่รู้จัก Sony ถูกไหม Sony บริษัทที่มันทำเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะฮะ สมัยก่อนคุณก็รู้จัก Walkman PlayStation อะไรก็ว่าไปนะครับ กล้อง Sony เดี๋ยวนี้ก็ดีทีวีโทรทัศน์ว่าไปนะ Sony บริษัทใหญ่นะทำเกม Sony Music ในเครือเยอะแยะมากมาย ล่าสุดครับ Sony ขยายตัวเองมาอยู่ในคริปโตเคอเรนซีแล้วนะครับในญี่ปุ่นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย Sony มีการซื้อตัว Amber Platform ไป มีการพูดถึงว่า Sony เนี่ยคงซื้อไปไม่ได้ซื้อไปนอนเล่นๆมั้งนะซื้อไปคงจะต้องมาทำอะไรบางอย่างกับไอตัว Exchange ที่ซื้อไปนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ย Amber ใช้ชื่อว่า Whalefin นะฮะหลายคนไม่รู้จักก็รู้จัก Whalefin ไหมนะครับ Amber Platform นะทำเกี่ยวกับเรื่องของเทรดต่างๆนะก็ Exchange นั่นแหละนะครับปรากฏว่าซื้อไปอยู่นมนานนะฮะล่าสุดครับ Sony ประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ Whalefin นะครับกำลังจะถูกเปลี่ยนชื่อนะฮะชื่อ S Block มันไปพ้องเสียงกับไอ้ Xbox ผมเข้าใจเขาว่า S ย่อมาจากคำว่า Sony Block หมายถึง Blockchain นะครับนี่คือสิ่งที่ Sony กำลังจะประกาศตัวเองออกมา Sony เปิดบริษัทใหม่ง่ายๆ แล้วกันไป take มา rename ตั้งบริษัทใหม่ภายใต้การกำกับดูแลของ Sony ที่ชื่อ S Block นะ Sony Blockchain นั่นเองนะครับทำอะไรครับทำ Exchange นะฮะ เรากำลังจะได้เห็น Exchange Cryptocurrency ค่าย Sony เว้ยเฮ้ยนะฮะ นี่ไม่ได้พูดเล่น ๆ นะ นี่พูดจริง ๆ นะ ในเมื่อบริษัทใหญ่ ๆ แบบนี้นะ ที่อยู่ใน Mass Production ทุกคนรู้จัก Well Known Sony ไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะ เข้ามาเล่นอะไรแบบนี้แล้วเนี่ย ผมมองว่าหลังจากนี้อาจจะต้องน่าติดตามละ Cryptocurrency มันจะถูกหยิบยกขึ้นมาอยู่บนดินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราเห็น election ที่ตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็เที่ยวถ่ายรูปกับใครต่อใครไปทั่วนะแล้วก็บอกสนับสนุนคริปโตเนี่ย เราเริ่มเห็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยขยับละนะกูไม่รอละทำ Exchange เลยนะฮะ Sony ทำ Exchange นี่ไม่ใช่ข่าวเล่นๆละนะฮะแล้วก็จะมีเหรียญให้คุณไปเทรดนะครับก็ back โดย Sony เป็นคนบริหารจัดการ นอกเหนือจากนี้เนี่ย Sony เขาบอกว่า S Block เนี่ยไม่ได้จะทำ Exchange อย่างเดียวนะ จะทำ Japanese Blockchain ด้วยทำ Firm นะฮะจะทำ Web3 นะฮะแล้วก็เรื่องเอา Blockchain เนี่ยมาใช้งานได้จริงๆนะฮะหลังจากนี้เราจะเห็น Blockchain ค่าย Sony แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปลิงก์กับเกมตัวเองหรือเปล่าเนี่ย PlayStation Maker เนี่ยเขามีการพูดถึง PlayStation ด้วยนะฮะถ้า PlayStation หยิบเอาตัว Blockchain Sony ที่ตัวเองเป็นคนทำเนี่ยทำ NFT แล้วก็ไอ้พวกไอเทมต่างๆที่คุณเล่นเกมใน PlayStation เนี่ยมันจะถูก store ใน NFT แล้วโอนข้ามไปข้ามมาแล้วก็ซื้อขายกันได้เนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจนะ มันอาจจะเป็น Ecosystem ที่เป็น Play to Earn จริงๆนะฮะ คือ Play to Earn เนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้ไม่มีอยู่จริงนะ Play to Earn ที่เราเข้าใจก่อนหน้านี้มันคือ Play to Earn แบบ scam หรือว่าแบบอย่างหวังว่าแหละเข้าไปเกมไม่มีอะไรเลย ให้มึงคลิกอย่างเดียวเลยนะฮะคลิกแล้วก็ได้เหรียญ <laughs> วันๆเข้าไปก็คลิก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 แล้วคุณก็ได้ airdrop มานะไอ้แบบนั้นอ่ะมันไม่ได้เรียก Play to Earn นะมันเรียกอะไรดีไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็ earn แล้วมันก็รีบออกรีบ earn รีบออกนะครับ แต่ Play to Earn ที่ดีเนี่ยไอเทมมันต้องมีค่าแล้วมันต้อง rare แล้วมันก็มีการเอาไอเทมพวกนี้ไปขายต่อไปนู่นไปนี่ไปนั่น จริงๆ ทุกวันนี้มันก็เกิดอยู่นะ ตามตลาดต่างๆ แล้วมีถึงตลาดใต้ดินด้วยนะ เราจะเห็นเรื่องของเด็กๆนะถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่นะลูกหลานเล่นเกมเนี่ยเล่นเสร็จปั๊บปั้น Account นะปั้นขึ้นมาปั้นเสร็จ Account ดีไงมีตัวละครเพียบมีไอเทมดีเอา Account ไปขายจะเรียก Play to Earn ไหมล่ะก็เรียก Play to Earn นะก็คุณใช้ฝีมือในการเล่น Play มาเรื่อยๆแล้วคุณก็เอา Account ที่คุณปั้นไปแล้วเนี่ยไปขายไอเทมดีๆที่สะสมไว้ใน Account เนี่ยไปขายหรือแม้กระทั่งขายไอเทมเองก็ตามเนี่ยก็ทำกันอย่างเงี้ยก็เรียก Play to Earn นะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆก็คือว่าเราไปขายกันไหนๆล่ะไปขายกันตามอินเทอร์เน็ตไปโพสต์ Facebook ขายกันแล้วสุดท้ายก็โดน scam ก็คือแบบโดนหลอกโดนลวงไป ถ้า Sony จะทำเนี่ยออกมาเป็น NFT เนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นแหละทำให้ทุกๆอย่างที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยมันกลับมาบนดินนะฮะบางที Account มีอยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้หลอกโอนเงินโอนเงินเสร็จก็ไม่เอา Account ให้อะไรเงี้ยมันก็จะเกิดการหลอกลวงแบบนี้นะใครซื้อขายเกมในออนไลน์ก็จะรู้ดีมันเป็นแบบนี้อยู่เสมอนะครับงั้นการที่ Sony เข้ามาแก้ไขตรงนี้นะก็ถือว่าตอบโจทย์นะเป็น Web3 ไอเดียเลยที่ใช้บล็อกเชนเข้ามาแก้ไขจริงๆนะก็รอดูแล้วกันว่าจะทำสำเร็จไหมนะฮะเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยตัวเองก็จะทำ Exchange ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างให้พอสมควรเลยนะ